ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยได้ผมในช่วงเที่ยงของวันนี้กันดีกว่านะฮะ ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงวันนี้ สื่อญี่ปุ่นเผยสองชาติเต็งเจ้าภาพคัดบอลโลกกลุ่ม G โดยกันทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า เอ เอฟ ซี ได้ประกาศเลื่อนการแข่งขันศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย กลุ่ม G ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยจะเลื่อนไปแข่งขันในช่วงเดือนมิถุนายนแทน และจะต้องแข่งจบในช่วงเดือนมิถุนายนเท่านั้น คาดการณ์กันว่าจะเป็นการแข่งขันในรูปแบบเจ้าภาพสนามกลางซึ่งสื่อญี่ปุ่นได้เปิดชื่อสองชาติตัวเต็งลุ้นเป็นเจ้าภาพสนามกลางศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G ในครั้งนี้ ซึ่งสองชาติดังกล่าวนั้นประกอบไปด้วยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และก็กาตาร์โดยในรายของกาตาร์ที่เพิ่งจัดการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League รอบแบ่งกลุ่มที่กรุงโดฮาในช่วงปีที่ผ่านมา พวกเขาได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ามีการจัดการแข่งขันได้เป็นอย่างดีด้วยมาตรการที่เข้มงวดและทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีส่วนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อยู่ในกลุ่มเดียวกับไทย หากได้เป็นเจ้าภาพสนามกลาง พวกเขาจะมีความได้เปรียบไม่มากก็น้อย ทั้งความคุ้นเคยเรื่องสภาพอากาศ และความคุ้นเคยในเรื่องของสภาพสนาม ส่วนสถานการณ์ล่าสุดกลุ่ม G คัดบอลโลกโซนเอเชีย เวียดนามนั้นอยู่อันดับหนึ่งอยู่แล้ว ส่วนอันดับสองก็จะเป็นมาเลเซีย อันดับสามก็จะเป็นไทย อันดับสี่ก็จะเป็น ยู เอ อี และอันดับที่ห้าก็จะเป็นอินโดนีเซีย ที่ตอนนี้ยังไม่มีคะแนนเลย สำหรับโปรแกรมนัดที่เหลือของการคัดบอลโลกโซนเอเชียกลุ่ม G นั้นก็มีดังต่อไปนี้ คู่ที่หนึ่งจะเป็น ยู เอ อี พบกับไทย คู่ที่สองจะเป็นไทยพบกับทางอินโดนีเซีย วันต่อมาก็จะเป็นอินโดนีเซียพบกับทาง ยู เอ อี มาเลเซียพบกับทางเวียดนาม นัดต่อมาก็จะเป็น ยู เอ อี พบกับไทย เวียดนามพบกับทางอินโดนีเซีย และนัดสุดท้ายก็จะเป็น ยู เอ อี พบกับเวียดนาม และก็ไทยพบกับทางมาเลเซียนั่นครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเขากันได้นะฮะ งานนี้ไทยแลนด์สู้ๆ ติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ หลีเทียชำแหละบอลจีนเรื่องง่ายๆที่ต้องเร่งทำนะ โดยงานนี้ ไชน่า ดอท โอ อาร์ จี ดอท ซี เอ็น นะผมออกมารายงานการแสดงความคิดเห็นของหลีเฉียกุนซือทีมชาติจีนชุดใหญ่ และก็เป็นอดีตตำนานนักเตะทีมชาติจีน ที่เคยออกไปค้าแข้งยังพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะฮะ กับสโมสรฟุตบอลทอฟฟี่สีน้ำเงิน เอเวอร์ตัน ในช่วงปี สองพันสาม ถึง สองพันหก เกี่ยวกับการพัฒนาระบบฟุตบอลของชาติให้แข็งแกร่ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ในช่วงที่ผ่านมาจีนคือประเทศที่ลงทุนสูงระดับมหาศาลกับการยกระดับวงการฟุตบอล ซึ่งมีทั้งเรื่องของการจัดการลีกให้แข็งแกร่งกันด้วย โดยการดึงสตาร์ดังระดับโลกมาร่วมแข่งขันในค่าจ้างที่อยู่ในเพดานที่ค่อนข้างจะสูง อีกทั้งยังมีเรื่องของการโอนสัญชาติผู้เล่นมารับใช้ทีมชาติจีนนั่นเอง โดยกันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาฟุตบอลจีนให้แข็งแกร่งนั้น หลี่เฉียกุนซือทีมชาติจีนชุดใหญ่คนปัจจุบันออกมาเผยมาว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับฟุตบอลจีนหลังจากนี้ก็คือโค้ชฟุตบอลชั้นดีในระดับเยาวชน ซึ่งฟุตบอลจีนนั้นอาจจะต้องการปรับปรุงในหลายๆด้าน แต่คิดว่าสิ่งที่ต้องการมากที่สุดในตอนนี้คือโค้ชเยาวชนที่มีคุณภาพเพื่อสร้างนักเตะชั้นดีป้อนเข้ามาสู่ระบบอีกจำนวนมาก เช่นโค้ชจางหยิน อดีตโค้ชที่พาซานตงลูหนิง ประสบความสำเร็จเขามีประสบการณ์ที่จะถ่ายทอดมากมายเลยนะสำหรับทางหลี่เฉียกองหลังวัย สิบสาม ปี อดีตทีมชาติจีน ถือว่าเป็นตำนานของทีมชาติจีน หลังรับใช้ทีมชาติจีนอย่างยาวนานเกือบ หนึ่งร้อย นัด ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึงปี สองพันเจ็ด โดยเป็นหนึ่งในนักเตะชุดฟุตบอลโลกปี สองพันสอง อีกทั้งยังเป็นนักเตะที่ได้รับการยอมรับเป็นอย่างสูงจากวงการฟุตบอลจีน เนื่องจากความสามารถที่ยอดเยี่ยมของเขาทำให้ได้รับโอกาสในการค้าแข้งในศึกฟุตบอลอังกฤษกับสโมสรเอฟเวอร์ตันและก็ทางเชฟฟิลด์ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติจีนชุดใหญ่ทำการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม เอ อยู่นั่นเอง เป็นว่างานนี้นะผมทางหลี่เถียนะฮะก็ต้องการให้ทางจีนนั้นได้พัฒนารากฐานให้แข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ โดยการที่ไปจ้างโค้ชระดับดีกรีต่างชาตินะผมเก่งๆเข้ามาสู่ประเทศจีนนั่นเอง ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะจีนเริ่มมีความเคลื่อนไหวกันอีกครั้ง ยังไงก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ไกลเหมือนใกล้กวินโพสต์ซึ้งอวยพรวันคล้ายวันเกิดคุณแม่ของเขา โดยงานนี้ทางผมจางเจ้าตองกวินธรรมชนันท์ไอทวัน โอ เอช ลูเวนโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณแม่สุนทรีหรือว่าแม่ติ๋มนั่นเอง โดยกันนี้แม้ว่าตัวทั้งคู่จะอยู่ไกลกันนับหลายพันกิโลเมตรและคนละทวีปเบลเยียมกับไทยนะฮะแต่คำว่าสายใยรักความผูกพันของสองแม่ลูกคู่นี้ยังคงอบอุ่นเสมอซึ่งแฟนบอลต่างก็รู้ดีว่าแม่ลูกคู่นี้รักกันมากมายขนาดไหน ซึ่งพวกเรานั้นอย่าลืมตามไปลุ้นและก็เป็นกำลังใจกับตองกันด้วยนะว่าเขาคนนี้จะได้รับโอกาสในการลงเฝ้าเสาให้กับทีมในนัดบุกเยือนคลับบรูซ ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ได้หรือไม่หลังจากเกมล่าสุดนะฮะเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากวินคนนี้ก็มีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมเปิดบ้านชนะคอใช้ไป สามต่อหนึ่ง กันเลยทีเดียว เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เป้าหมายล้มไทยโต๊ะเล็กอินโดบอกชัดเจนเลยนะ โดยทางเอเชียฟุตบอลเว็บไซต์สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนออกมาตีแผ่นะครับผมเรื่องราวของทีมฟุตซอลทีมชาติอินโดนีเซียที่วางแผนเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียและการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด โดยทางด้านของอินโดนีเซียนั้นวางเป้าหมายจะล้มทีมชาติไทยมหาอำนาจภูมิภาคเพื่อจะเดินหน้าคว้าเหรียญทองในครั้งแรกในมหกรรมกีฬาอาเซียนอาคเนย์ให้สำเร็จเชื่อทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ โดยงานที่ทางด้านของซายันคาบาดีผู้ช่วยโค้ชทีมชาติอินโดนีเซียได้เผยมาว่าเป้าหมายก็คือการคว้าเหรียญทองในซีเกมเมื่อมองดูศักยภาพของทีมแล้วอาจจะมีสิ่งที่ต้องแก้ไขเพิ่มเติมในช่วงนี้แต่เชื่อมาว่าโอกาสจะคว้าเหรียญทองยังคงเปิดกว้างสำหรับทุกทีมดังนั้นจะเดินหน้าเตรียมการอย่างเข้มข้นพร้อมกับส่งแผนไปยังทางสมาพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซียและก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการทีมหลังจากนี้ก่อนที่ทางทัวร์นาเมนต์จะเริ่มช่วงในปลายปีที่ประเทศเวียดนามเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน สำหรับทางฟุตซอลซีเกมก่อนหน้านี้จัดการแข่งขันมาแล้วทั้งหมด สี่ ครั้ง ไทยคว้าแชมป์ทั้งหมด สี่ สมัย ขณะที่ทางอินโดนีเซียคว้าอันดับ สาม มา สาม สมัย ทีมชาติฟุตซอลอินโดนีเซียมีเคนสุเกะ ทากาฮาชิ อดีตนักฟุตซอลทีมชาติญี่ปุ่นเป็นกุนซือซึ่งทำงานกับวงการฟุตซอลอินโดนีเซียมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ทั้งการคุมทีมชุดใหญ่และก็ชุด ยู ยี่สิบ ปีสำหรับการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เวียดนามจะเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สอง ธันวาคมนั่นเองครับ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางโต๊ะเล็กนะผมประกาศแบบนี้ ผมว่างานนี้ต้องไปวัดกันที่ผลงานกันดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทำหน้าที่ได้ตรงจริงๆศิวกรเข้าวินเป่ายอดเยี่ยมไทยลีกนัดที่ สิบเก้า นาทีเป็นเบอร์สอง โดยการหลงฟุตบอลไทยลีกนะผมนัดที่ สิบเก้า นะฮะที่กลับมาแข่งขันกันอีกครั้งหลังวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา โดยล่าสุดทีมงานฟุตบอลนะผมยังคงทำการคัดเลือกผู้ตัดสินยอดเยี่ยมและก็ผู้ตัดสิน วี อาร์ ยอดเยี่ยมประจำเกมการแข่งขันที่ทำหน้าที่ได้อย่างตรงไปตรงมาเป็นอย่างดีโดยผู้ตัดสินในการเป่ายอดเยี่ยมนั้นอันดับที่หนึ่งก็จะเป็น เป่าโค้ช ศิวกรภูอุดมผู้ตัดสินฟีฟ่าอีลิทเบอร์หนึ่งของเมืองไทยที่ลงทำหน้าที่เป่าเกมที่ เอส ซี จี เมืองทอง ชนะสุโขทัย เอฟ ซี ไป สามต่อศูนย์ ที่ เอส ซี จี Stadium ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งทำหน้าที่ร่วมกับทางอภิชิตโนพวนลายเบอร์หนึ่ง ตูแวยูโซกุจิลายเบอร์สองสาภพศรีบุญลือ ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สี่นั่นเอง ส่วนผู้ตัดสินเป่ายอดเยี่ยมอันดับที่สามในนัดที่สิบเก้าก็คือไพโรจน์บุญกำเนิดผู้ตัดสินชั้นหนึ่งที่ลงทำหน้าที่เป่าเกมที่ตราด เอฟ ซี เสมอกับทางชลบุรี เอฟ ซี ไป ศูนย์ต่อศูนย์ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ซึ่งลงทำหน้าที่ร่วมกับทางวรพงศ์ประเสริฐศรีไลน์แมนที่หนึ่งธีรพลสัญญาปลื้มไลน์แมนที่สองและก็พานุมาตรพันสโมผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สี่นั่นเองขณะที่ผู้ตัดสิน วี อาร์ ยอดเยี่ยมลำดับที่หนึ่งนั้นก็คือ วดินทร์ สัสดีและก็เรืองศักดิ์หนูเผือกที่ช่วยส่งสัญญาณให้ศิวกรภูอุดมในหลายจังหวะที่เกือบจะหลุดเกมไปให้กับกลายมาเป็นการตัดสินที่ถูกต้องนั่นเอง ส่วนผู้ตัดสิน วี อาร์ ยอดเยี่ยมอันดับที่สองนะฮะก็คือเกมที่ทางบุรีรัมย์นั้นแพ้ บี จี ปทุมโดยผู้ตัดสินก็คือทีทิชัยนวลจันทร์และก็ชวลิตภูลประสิทธิ์ที่ตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีสามารถทำหน้าที่ได้ตามมาตรฐานและก็ช่วยสื่อสารกับทางนาทีชูสุวรรณผู้ตัดสินจนแทบจะไม่พลาดจังหวะสำคัญเลยก็ว่าได้ และนี่ก็เป็นที่ข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ